วันนี้มีหลายประเด็นที่น่าสนใจให้ได้ติดตามกันค่ะโดยเฉพาะตอนนี้ต้องบอกว่าข่าวสู่ช่วงของนาร้อนอย่างเป็นทางการแล้วนะ
อืม โอ้โห เตรียมตัวเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าไฟแน่นอนเลยว่าน่าจะขึ้นสูงมากพอว่างนี้ในหัวเช้าเนี่ยก็คือต้องเปิดแอร์แหละตอนเที่ยงนี่ก็ต้องเปิดแอร์เหมือนเดิมเพราะว่า
โอ้ อืม ใช่
มันร้อนจริง
มันร้อนไม่ไหวอากาศมันร้อนอบอ้าวนะทีนี้พอเวลาช่วงอากาศร้อนพอดีเนี่ยก็ต้องเฝ้าระวังหลายอย่างทั้งเรื่องของขาดไฟที่จะเพิ่มขึ้นใช่ไหม
ๆใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ค่าน้ำอากาศจะเพิ่มขึ้นเพราะอาบน้ำไล่โรค
ถูกต้อง
โรคที่จะมากับหน้าร้อนก็ต้องระมัดระวังด้วยเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะ
มันค่ะ
heat stroke หรือว่าที่ใครหลายๆคนคุ้นหูกับคำว่าลมแดดนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยทางสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่12จังหวัดสงขลาเขาออกมาเตือนพี่น้องประชาชนค่ะให้เฝ้าระวังโรค heat stroke จากอากาศร้อนเนี่ยอันตรายถึงชีวิตแล้วก็แนะว่าให้หลีกเลี่ยงการอยู่กลางแดดที่ร้อนจัดด้วยค่ะ นายแพทย์เฉลิมพลโอสถพรหมมาผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและควบคุมโรคที่12สงขลาบอกว่าข้อมูลณวันที่6มีนาคม2567สถานการณ์โรคลมแดดปี66ของไทยเนี่ยพบผู้ป่วย205รายสำหรับเขตสุขภาพที่12ก็พบผู้ป่วย4รายเนื่องจากขณะนี้ค่ะประเทศไทยเข้าสู่ฤดูร้อนก็ทำให้สภาพอากาศโดยทั่วไปในอุณหภูมิสูงขึ้นในหลายพื้นที่โดยกรมอุตุนิยมวิทยาก็คาดหมายว่าค่าดัชนีความร้อนช่วง 5-6 มีนาคม67ในภาคใต้ก็พบว่าอุณหภูมิเนี่ยสูงสุดในจังหวัดภูเก็ต 48.3 องศาเซลเซียสแล้วก็จังหวัดกระบี่เนี่ย
อืม
42.5 องศาเซลเซียสซึ่งบอกว่าระดับเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ในระดับที่อันตรายด้วยนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นประชาชนกลุ่มเสี่ยงที่อาจจะเจ็บป่วยจากโรคลมแดดหรือว่า heat stroke ก็จะมีคนที่ทำงานหรือว่าทำกิจกรรมอยู่กลางแดด
อืม
รวมถึงเด็กที่อายุต่ำกว่า5ปีแล้วก็รวมถึงผู้สูงอายุด้วย
แล้วก็รวมถึงคนที่มีโรคประจำตัวค่ะไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมองแล้วก็โรคความดันโลหิตสูงนะคะผู้ที่มีภาวะอ้วนค่ะห้าก็คือผู้ที่ว่านอนพักผ่อนไม่เพียงพอนะ
อืม
แล้วก็ผู้ที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ค่ะก็ทำให้เส้นเลือดฝอยเนี่ยขยายตัวมากขึ้นก็เลยทำให้ร่างกายเนี่ยสูญเสียน้ำแล้วก็เกลือแร่สูงว่าคนที่ไม่ได้ดื่มนะก็อาจจะทำให้ช็อกแล้วก็เสียชีวิตได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ อื
ทางนี้ค่ะผู้ที่มีอาการนะก็จะมีอาการตัวร้อนจัดขึ้นเรื่อยๆเลยนะจนเกิน40องศาเลยนะคะแล้วก็ถ้าแต่ว่าไม่มีเหงื่อออกก็เลยทำให้เกิดอาการหน้ามืดเพ้อกระซับกระซ่ายมึนงงหายใจเร็วหัวใจเนี่ยเต้นผิดจังหวะค่ะหากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีเนี่ยก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้พี่โอ
ม อืม อืม ใช
แล้วก็ถ้าหากว่ามีอาการรุนแรงหมดสตินะคะก็ให้แคบนำตัวนะส่งโรงพยาบาลทันทีหรือว่าจะโทรสายด่วนนะคะ1669นะคะได้รอ 74ชั่วโมงเลย
่ นี่ ต้องระมัดระวังนะเป็นโรคที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้บางคนเนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ยน่าจะทนไหวเวลาอยู่ไปด้านนอกบางที่ร่างกายเนี่ยอาจจะทนไม่ไหวก็ได้เราก็อาจจะไม่ได้รู้ลิมิตร่างกายของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้อ่งระมัดระวังแล้วก็พึ่งระวังอยู่เสมอว่าการที่ออกไปทำกิจกรรมกลางแดดหรือว่าการที่จะไปทำงานกลางแดดเนี่ยก็ต้องระมัดระวังด้วยอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ
น่ากลัวจริงๆอืม อืม ค่ะ ใช อืม มันค่ะพี่โอต้องบอกว่าเนี่ยตอนนี้ยันที่เขาเตือนมาใช่ไหมว่า
อืม
ก็พบอุณหภูมิสูงสุดเนี่ยในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยอยู่ที่ 8.3 องศาเซลเซียสถือว่าร้อน้มากๆขนาดบ้านเราเนี่ยตอนก็นานๆเนี่ยน้องสาวหน่อยไปเลยนะอยู่ที่ประมาณ45องศาโอ้โหร้อนแค่แล้วไม่อยากอีออกข้างนอกเลย
โอ อืม อืม คือปกติ 36 37ก็ร้อนไม่ไหวอยู่แล้วนะ
ใช่ค่ะ
นี่พอดีถึง40 41 42 43จนไปถึง47พอนี่คือ
อืม
ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ
ใช่ครับพี่โอ
ก็ถือว่า อยู่ในช่วงของ อันตรายนะ
ค่ะ
ระมัดระวังกันด้วยนะคะเพราะตอนนี้เนี่ยถ้าอย่างที่แรกเรื่องของสภาพอากาศเนี่ยก็ต้องมีการแจ้งเตือนกันในหลายๆพื้นที่นะคะทางพายุร้อนโซนร้อนนะคะหรือแม้แต่เรื่องของสภาพอากาศนะคะก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะโดยเฉพาะในส่วนของภาคใต้เนี่ยนะภาคใต้ก็ต้องระมัดระวังใช่ค่ะภาคใต้เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็อาจจะมีฝนแค่10%ของพื้นที่เท่านั้นเองแต่ว่าเรื่องของอากาศร้อนก็ต้องระมัดระวังอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะอุณหภูมิสูงสุดเนี่ยอยู่ที่34ถึง38เลยนะคะแต่ว่าต่ำสุดเนี่ยอยู่แค่23ถึง27เท่านั้นเองนะ
อืม ค่ะ ฝั่งอันดามัน อืม ค่ะ โอ้โห ใช่ค่ะ
ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ช่วงนี้ก็ต้องติดตามพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดนะถ้าหากว่าพบเห็นว่าคนแค่ตัวนี้มีอาการผิดปกติอย่าลืมนะคะแค่ไปสอบถามเขาก่อนเลยว่าพันปรือไหวไหม
อืม ใช่ ใช่ เนี่ยวิธีการสังเกตง่ายๆเขาบอกว่าถ้าเกิดคนที่จะเป็นโรคฮีทสโตรกก็คืออาจจะหมดสติแต่ว่าร่างกายนี่ร้อนแต่ไม่มีเหงื่อแตก
อืม อ่า
ไม่มีเหงื่อออกที่ร่างกายก็ให้แค่ปฐมพยาบาลแล้วก็แจ้ง1669เพื่อจะให้การช่วยเหลือถ้าเกิดช่วยเหลือไม่ทันก็อาจจะอันตรายถึงชีวิตได้ด้วย
ใช่แล้วค่ะ